นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง แก้วตา-ดวงใจ กามเทพน้อยคอยรัก ตอนที่ 28 ปัทมนันท์นั่งมองข่าวในทีวีอย่างสนใจ พอๆกับพิมพ์ภัทรพร ทั้งที่มือน้อยๆก็ยังคอยแตะตัวลูกยามกำลังกล่อมให้หลับ ข่าวนักโทษคนสำคัญในคดีสำคัญที่มีคนให้ความช่วยเหลือขณะส่งตัวขึ้นศาลช่วงเวลาอุกอาจ คนร้ายที่เข้าจู่โจมรถขนส่งนักโทษฆ่าเจ้าหน้าที่ตายไปถึง2 คน สร้างความหวาดหวั่นให้คนที่ได้ดูข่าวโดยเฉพาะจุดที่มีการปล้นตัวนักโทษที่มีภาพจากกล้องวงจรปิด เมื่อยิงคนขับ และเจ้าหน้าที่อีกคนที่ทำหน้าที่ควบคุมเสร็จก็นำกุญแจมาไขกระบะในตู้ขนนักโทษออกไปได้สำเร็จ พวกมันสวมชุดสีดำสนิท ห่อหุ้มร่างกายมิดชิดจนไม่รู้ว่า ใครเป็นใครขณะที่พวกมันพยายามใช้คีมตัดโซ่ที่ล่ามขาและมือของนักโทษออกจนโทนี่นักโทษคนสำคัญสามารถวิ่งหนีออกไปได้ ตอนนี้ภาพวงจรปิดไล่ตามคนร้ายและนักโทษเข้าไปในป่า มีทั้งสุนัขดมกลิ่นสายพันธุ์ดีเข้าร่วม พบเพียงชุดของนักโทษและสิ่งของบางอย่างเท่านั้นที่อยู่ในป่าลึก ที่ถูกพวกมันถอดทิ้งไว้ หลังจากนั้นเจ้าสุนัขก็หยุดหาเอาดื้อๆ เหมือนไม่มีกลิ่นให้ตามต่อ แย่จริง พิมพ์ภัทรพรเผลอบ่นออกมาในที่สุด เธอเกลียดไอ้หมอนี่ เพราะมันเคยวางยาเธอ เคยจะทำมิดีมิร้ายกับเธอ แต่เพราะแองเจโลช่วยเธอไว้ เธอจึงมีเขาในทุกวันนี้ แม้เรื่องนั้นจะจบลงไปแล้ว แต่ดูเหมือนสำหรับอินไต พี่ชายต่างมารดา คงยังไม่จบเรื่องกับมัน เพราะโทนี่ยังแค้นเรื่องที่พี่ชายขู่มันจนมันฉี่ราด และตอนนี้มันก็มีแก๊งใหม่ให้ซุกซบ ถึงกับช่วยมันหนีไปได้แบบนี้ มันจะต้องมาเอาคืนพี่ชายของเธอแน่ๆ คุณหนึ่งว่ายังไงบ้างครับพี่พิมพ์ ปัทมนันท์ อดห่วงไม่ได้เช่นกัน เพราะช่วงนี้เธอเองก็พบเจอกับอินไตบ่อยๆ และไม่ได้ ทื่อพอที่จะไม่รู้ว่าฝ่ายนั้นกำลังตามจีบเธอ แต่เธอก็ยังไม่ได้เปิดใจคบเขาเพราะเพิ่งจะพบกัน และเธอก็คิด คิดว่าเธอคงเด็กเกินไปและไม่อยากด่วนสรุป ภาพข่าวเปลี่ยนเป็นข่าวใหม่แล้ว หญิงสาวที่พักหลังๆมาเยี่ยมฝาแฝดจึงปิดเสียงของทีวีลง พี่ไม่ค่อยได้เจอพี่หนึ่งค่ะ แต่แองเจโลบอกว่าเขาไม่ค่อยกังวลอะไร แต่ท่านพ่อก็ส่งคนคอยตามห่างๆ เพื่อนของเขาที่เป็นตำรวจ มีตำรวจนอกเครื่องแบบ คอยตามดูพี่ก็เลยไม่ค่อยห่วงอะไร รถของที่บ้านของเราก็กันกระสุนมี GPS ทุกคัน แม้จะได้ยินอย่างนั้นคนฟังก็ยังคงเป็นห่วงอยู่ดี แต่เอ๊ะ เธอไม่ได้เป็นอะไรกับเขานี่นา แล้วจะห่วงไปทำไมกัน ปัทมานันท์บ่นตัวเองในใจอย่างหงุดหงิด ก้มลงมองฝาแฝดที่เล่นกันจนเหนื่อยกระทั่งหลับไป มีเสียงรถมาจอดหน้าบ้าน ทำให้เธอชะโงกมอง เธอไม่รู้จักผู้ชายร่างสันทัดคนนี้ แต่พอส้มเดินไปเปิดประตูให้ จึงรู้ว่าเป็นผู้ช่วยคนไทยของแองเจโล มีอะไรหรือคะคุณสาธิต สาธิตก้มศีรษะให้ภรรยาของนายจ้าง ก่อนจะก้มศีรษะให้เธอนิดหน่อยเป็นเชิงเคารพ ผมมาเอาเอกสารที่ห้องทำงานของคุณแองเจโลครับ อ๋อ ค่ะ พิมพ์ภัทรพรเดินไปที่ห้องทำงานของแองเจโลกับสาธิตด้วย ผู้ช่วยหนุ่มพูดอะไรบางอย่างกับเจ้าของบ้าน ก่อนจะถือเอกสารไปพร้อมกัน ขอโทษทีค่ะ พี่ต้องออกไปกับคุณสาธิตเรื่องบ้านน่ะ เธอบอกอย่างเสียอกเสียใจที่ต้องทิ้งแขกสาวเอาไว้ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ปัดก็ว่ากำลังจะกลับพอดี อ้าว แล้วจะกลับยังไงกันล่ะคะ ไหนว่ารถยังซ่อมไม่เสร็จ คนรถก็ออกไปธุระจะกลับมาอีกตั้ง เธอก้มลงมองนาฬิกาในโทรศัพท์มือถือ อีกตั้งชั่วโมงหนึ่งแน่ เพราะอีกฝ่ายรถเสียต้องซ่อม คนรถที่บ้านก็เลยมาส่งแต่เพราะ คนรถต้องไปทำธุระให้บิดาของเธอด้วยก็เลยจะมารับเธอตอนบ่ายสอง ซึ่งต้องรอนานอีกเป็นชั่วโมง แท็กซี่ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวโทรบอกลุงชื่นก็ได้ ปัทมนันท์บอกอย่างไม่ใส่ใจอะไร แต่เจ้าของบ้านเป็นห่วง เอาอย่างนี้ไหมล่ะครับ ทางที่เราไปอีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านของท่านรัฐมนตรี เราแวะไปส่งคุณหนูปัดก่อนก็ได้แล้วค่อยวนกลับมาอีกทีดีไหมครับ สาธิตออกความคิดเห็น เพราะเป็นคนกว้างขวางรู้จักคนมาก พิมพ์ภัทรพรจึงไม่ได้สงสัยอะไรแม้ว่าปัทมนันท์จะค่อนข้างติดใจที่นายผู้ช่วยของแองเจโลคนนี้ดูเหมือนจะรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเธอมากเกินไปหน่อย ท่าทางของเธอจึงค่อนข้างอึดอัด สาธิตจึงขอตัวไปรอที่รถของเขา ซึ่งเป็นรถที่แองเจโลซื้อให้ผู้ช่วยของเขาเพื่อทำงานให้เขา เพื่อประจำตำแหน่ง ทำไมเขารู้เรื่องของปัดล่ะคะพี่พิมพ์ เธอถามอย่างไม่ค่อยสบายใจนัก ทีแรกพี่ก็สงสัยเหมือนกันค่ะ ตกใจมากด้วย แต่คุณสาธิตรู้จักคนมาก โดยเฉพาะคนที่มีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวของพี่ เขาจะต้องหาข้อมูลมากเป็นพิเศษ เพราะอย่างนี้สามีของพี่ถึงตัดสินใจจ้างเขาไงคะ พิมพ์ภัทรพรอธิบายพร้อมรอยยิ้ม ส้มจ๊ะ ฝากดูเด็กๆด้วยนะ บอกส้มแล้วรีบดึงมือแขกสาวให้ตามมา ปัทมานันท์คลายใจนิดหน่อย จึงก้มหยิบกระเป๋าถือก่อนจะตามกันไปที่รถหรูของอีกฝ่าย ปัทมานันท์คุยกับเจ้าบ้านกระหนุงกระหนิง เพราะจะเริ่มโรงเรียนด้วยกัน เหตุก็เพราะแองเจโลขอให้เธอ มาช่วยงานเขาอีกแรง อีกทั้งพิมพ์ภัทรพรมีหัวทางธุรกิจอยู่พอสมควร และบางครั้งเธอก็แนะนำและช่วยออกความคิดเห็นให้เขาได้บ้างเป็นบางเรื่อง เป็นล่ามให้เขาได้ในบางที ระหว่างทางที่กำลังเข้าทางเข้า ห้างชื่อดัง เพราะปัทมานันท์ลืมไปว่าเธอจะต้องซื้อของบางอย่างจึงขอลงที่หน้า ห้างก่อนเข้าบ้าน จู่ๆก็มีเสียง มีรถกระบะสีดำมาตัดหน้ารถเบนซ์ที่พวกเธอนั่งกันอยู่โดยมีคนขับคือสาธิต ชายหนุ่มเบรกหัวแทบจะทิ่ม ก่อนจะตั้งสติได้ก็มีเสียงตกใจของสาวๆที่นั่งอยู่บริเวณท้ายรถ พิมพ์ภัทรพรค่อนข้างตกใจเมื่อเงยหน้าขึ้น มองเห็นชายชุดดำที่กระโดดลงมาจากตัวรถพร้อมอาวุธในมือ พวกมันมีกันประมาณ 4-5 คน ตอนนี้เธอเพิ่งเห็นว่ามีรถอีกคันที่จอดปิดท้าย เพราะสาธิตพยายามจะถอยหลังแต่กลับชนเข้ากับกระบะสีบรอนซ์เงินอีกคัน ที่ตั้งใจจอดปิดท้ายกันไม่ให้มีทางหนี ให้ตายเถอะ อย่าลงจากรถนะครับ จู่ๆก็มีเสียงปุปุดังอยู่ข้างนอก พิมพ์ภัทรพรจึงตกใจ พวกมันยิงเข้ามา ปัทมนันท์เป็นคนตะโกน แต่แม้ว่าจะตกใจ แต่พิมพ์ภัทรพรก็ยังอุตส่าห์หยิบโทรศัพท์มือถือ ตั้งสายฉุกเฉินหาสามี รหัสสีแดงบนจอพร้อมเสียงเรียกที่แผดลั่น แม้เจ้าตัวจะปิดเสียงปิดสั่นเอาไว้ทำให้แองเจโลตกใจมาก เขาพยายามจะโทรเข้าเครื่องของภรรยา แต่เมื่อโทรเท่าไหร่ กลับไม่มีคนรับสายเสียแล้ว อะไรวะเนี่ย แองเจโลสบถอย่างหยาบคาย และพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่เขาจะได้ติดต่อกับเธอ และรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาสุดที่รักของเขา จบแล้วนะคะ แก้วตาดวงใจ กามเทพน้อยคอยรักตอนที่ 28 เนอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับฟังเนาะ ก็ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ เพราะว่าทุกวันนี้ตาไม่ได้มีเงินเดือนนะคะ สิ่งเดียวที่ตาได้รับก็คือเงินเดือนจาก YouTube เนาะ เพราะว่าตาก็กินอยู่กับในบ้านเนี่ยเนาะ แต่ว่าไม่ได้รับเงินเป็นก้อนอะไรเนาะ บางเดือนก็ไม่ได้นะคะจาก YouTube เพราะว่ายอดวิวของตาน้อย แม้ว่าเรื่องนี้ตาจะทำยอดวิวดีขึ้นมานิดแต่ ตอนนี้ตาก็ยังไม่ได้ถึง100นะ <laughs> ก็ยังห่วงๆอยู่เหมือนกัน ว่าจะถึงไหม ก็ฝากเพื่อนๆที่เห็นใจตาช่วยตาหน่อยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าคุณก็เข้ามาดูฟรีเนาะ ก็แค่เสียค่าอินเทอร์เน็ต คุณก็ดูช่องอื่นด้วยใช่ไหมล่ะ ก็ช่วยตาบ้างก็แล้วกันเนาะ ฝากด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ